ขอกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการแนะนำระบบภายในร้านของเราเองค่ะ ร้านของเรามีชื่อร้านว่า Notfor_sale ค่ะ เป็นร้านที่ตั้งใจเปิดขึ้นเพื่อขายสินค้าที่เป็นของใช้ทั่วไปโดยเฉพาะค่ะ อาทิเช่น ครีม สบู่ ยาสระผม กล่องใส่แว่นตา กล่องข้าว เป็นต้นค่ะ ส่วนเรื่องราคาการจัดส่ง ทางร้านมีค่าจัดส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาททุกออเดอร์นะคะ ทางร้านของเราจะจัดส่งของทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ ตัดยอดทุกสี่ทุ่มของทุกๆวัน ถ้าหลังจากสี่ทุ่มแล้ว ทางร้านของเราขออนุญาตโยนออเดอร์จัดส่งในวันถัดไปนะคะ โดยในร้านของเรามีสมาชิกกันทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ ทุกคนในร้านมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกันทุกคนค่ะ โดยแบ่งออกเป็นแต่ละฝ่าย สองคนแรกนะคะ เป็นเนยกับเบนค่ะ ทำหน้าที่เป็นแอดมินดูแลร้าน บวกกับโพสต์สินค้าในร้าน เช็คคอมเมนต์ต่างๆในโพสต์ ที่ลูกค้าคอมเมนต์ ตอบแชทลูกค้าบอกรายละเอียดสินค้าในร้านที่ลูกค้าต้องการทราบ ตามคุณสมบัติของสินค้าภายในร้านค่ะ ฝ่ายต่อมานะคะ เป็นฝ่ายอาร์ตค่ะ มีมุกมิกกับเฟิร์สนะคะ รับผิดชอบเรื่องถ่ายรูป ปรับแต่งรูปภาพสินค้าภายในร้านให้น่าสนใจ และก็สะดุดตาคุณลูกค้าค่ะ ฝ่ายต่อมาเป็นฝ่าย Content Creator นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นข้าวฟ่างกับกันนะคะ เป็นผู้ดูแลการทำคอนเทนต์โฆษณาสินค้าของร้านให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ยอดขายสินค้าของเราเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเลยค่ะ ฝ่ายถัดมาเป็นฝ่าย Marketing นะคะ พิมพ์กับฝนจะเป็นผู้จัดการตรงนี้ค่ะ ทำการตลาดคิดโปรโมชั่นต่างๆภายในร้านเพื่อดึงดูดคุณลูกค้าและก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่าที่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าจากทางร้านเราค่ะ ต่อมานะคะ ลิซ่าค่ะ เป็นพนักงานสต็อกของเช็คสินค้าภายในร้านค่ะ ว่าขาดเหลืออะไรตรงไหนยังไงบ้าง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งฝ่ายที่ต้องมีความละเอียดสูงด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพนักงานแพ็คสินค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งกับทางร้านเรานะคะ ก็คือกีตาร์นั่นเองค่ะ คนสุดท้ายในร้านเราแล้วนะคะ ก็คือมิลกี้ค่ะ เป็นฝ่ายบัญชีนะคะ ดูแลรายรับรายจ่ายกำไรต่างๆภายในร้านนะคะ ต้นทุนเท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่ ได้กำไรเท่าไหร่ ฝ่ายนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็รอบคอบมากๆด้วยค่ะ แล้วสุดท้ายนี้ทางร้าน Notfor_sale ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ มาอุดหนุนสินค้าร้านเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ